อ้เขย
ฮะ
ทาหน้าขาวแท้
โอ้ หน้าขาวจั่งใด กูเฮียนแต่งหน้าตั๊วนี่
เฮียนแต่งหน้า
กูสิเป็นนักร้องแล้ว
เออ แม่นแหละ เออ เพลงอ้ายกูก็ออกเด้ เออ จั่งซั้นมันต้องมีอันนักฮ้องหลายคนเด้อ้าย
คันสมมุติว่าอ้ายดังติ
เออ มึงเคยได้ไป
ให้เฮาไปนำเด้อ
ไปตั๊วมึง
เออ
กูสิให้มึงเป็นโฆษก
บ่ฟ้าว บ่ฟ้าว เจ้าเป็นนักฮ้องหลัก อีแสงเป็นผู้จัดการ แดนเซอร์ โฆษก เขาจะเป็นนักฮ้อง นักฮ้องเปิด
เอ้า กูคือเป็นหลายแท้
เอ้า มึงใหญ่เนาะ ก็ต้องเป็นหลายตำแหน่ง
มึงบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
โอ้ เออ ก็ดีแนวหนึ่งได้เงินหลาย
ให้น้อย ให้น้อยเป็นนักร้องก่อน
เออ เฮาเป็นนักฮ้องเปิดโต
ร้องจัก 10 เพลง กูจั่งสิออกไปดิ
เจ้าออกผู้สุดท้าย
แม่น คน
เออ แม่นๆ
นักร้องดังเนาะ
เออ
มึงประกาศ
ประกาศ
ลองประกาศ เอาอีน้อยออกก่อน
เอาประกาศเนาะ
เออ
เออ
เออ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
เออ คือ
วันนี้เราจะมาพบกับนักร้องย่านเมีย
อีน้อยก่อน
กูก่อน
เออ
อุ้ย
นักร้องสาวสวย ผมยาว เข่าดี แอวเลิศค่ะ
มันบ่
ได้แก่
มันบ่คล่อง
ว่าจังใด
ขอเชิญท่านพบกับนักร้องเสียงสำออย
โอ้ ขอเชิญ
เชิญ เชิญ เชิญ
ขอเชิญท่านพบกับนักร้องเสียงสำออย สาวน้อยพิมมาลิ
แตนแตนแตน ลุกขึ้น เอา ซ้อม จ้า ซ้อมเป็นแดนเซอร์ก่อน
เต้น
เอา กูเป็นนักร้อง กูนั่งอยู่หลังเวที
ว่ะ อีแสงเป็นแดนเซอร์
อีนี่เต้น อีนี่เต้น
นับออกมา กูต้องอยู่กลาง ตึง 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 ตึง
แอวดีขนาดเลย
เพลงนี้ขึ้นต้นว่าจังไดก็อ้าย
อุ้ย มึงบ่ซ้อมไว้ติ
เออ จื่อละ เต้น ตึงตึง กูตึงตึงสามบาทแล้วเต้น ตึงตึง ตึงตึงตึง ย่างหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็น เต้น ใจเย็นเย็น อหย่างต่อก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามผู้อื่นนี่จะเห็นพี่ชาย น้องนี่เจ็บใจละ เจ็บใจเห็นอ้ายมา บ้านผีสิงไปหา อหย่างต่อวะ เดี๋ยวไปทางสิงซา ก็ยังมองหน้าบ่พอ อุกใจแท้เด้ ตอนนี้เด้ โต มารอ โอ้ย มาขอรอดิ่งดิ่ง
พอ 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 กูมองเห็นอนาคตแล้ว
มันบอก ออกมาแล้ว คนดังต่อไปก็ต้องเป็นเฮา
ว่ากูบ่ได้งานดอก
เอา เป็นหยัง
มึงร้องเพลงที่มึงถนัดดู มึงจะมานำติงมาตะมาพ่อจังได๋นี่
บ่เต้นก็ร้องเอาเพลง
หางเครื่องก็ได้ กูว่ามันหางแดง
เอาก็สิเต้นจังไดเนาะ เป็นจังซั่นพันสิเต้นแปล
แอวไปนำมันตัว
เอาเพลงซึ้งๆดู กูสิเฮ็ดคนซึ้งเด้อ เอาซึ้งๆเด้อ
เอาเพลงที่เราถนัดแม่นบ่
เออ เออ เดี๋ยวมา ริมฝั่งหนองหานก็ได้ ริมฝั่งหนองหาน
บ่ คิดฮอดฟ้าแดงเอา คิดฮอดฟ้าแลง
โอ้ย ไอ้ซำเหนือก็ยาวมากตัว
เอาไว้อยู่ลาวอะ ไทยซำเหนือเนาะ เอา มันต้องเป็นคนไทยแม่นบ่
กูสิบ่ได้หานักร้องใหม่บ่เนาะบัดนี้เนาะ เอาดีๆ ดูเพลงหนึ่ง เอาลมฝั่งหนองหานโลด
ฝั่งหนองหาน
ฟ้างามยามแลงยามทุ่งหนองหาน
ฟ้างามยามแลงกลางทุ่งหนองหาน
ฮ้องเป็นหยัง
ต้องฮ้องออกดัง อ้ายกูสอนมานะ อ้ายนั่งเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตา
กูเห็นแต่งัวฮ้องอะไรออกดัง หน้ามึงก็เฮ็ดดีๆ ดู
เอ้า มันต้องได้จังหวะ มันต้องฮ้องออกดัง อ้าย <laughs> หน้าอุกใจเลย
เอาอ้าย
ไปไส เออ ไป
เพลงออกเพลงเลยเด้
ไป ไป ไป
ไปอะ
เจ้าฮ้องก่อนแม่
บ่ บ่
เดี๋ยวเฮายังบ่ได้ประกาศเจ้าอยู่
บ่ต้องดอก
ไป พาอ้ายกูจะพาไปออกแผ่นซีดีแล้วอีแสง
ถามอ้ายมึงก่อน
ไปเบิ่งหมากัดกันม่วนกว่านี้
เอ้า บ่แม่นสิพาไปออกแผ่นซีดีหวะ
มา ไป โอ้ย ร้องพอส่ำนี้เนาะสู
ฟ้าแลงยังอ้ายฮักแฮง โอ้ย ยังอีห่านี่ก็ได้เนาะ